ผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาดูเจ้า Ford Ranger XLT นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับตัวนี้นะครับแต่งสวยแค่ไหนนะครับเบื้องต้นนะครับตัวนี้ครับกระจังหน้านะครับจะเป็น F150 นะครับผมดูสวยงามนะครับสีเทาดำนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างคันนี้นะครับ Ford Ranger XLT นะครับมีแต่งอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมเริ่มเลยนะครับผม กระจังหน้านะครับผมกระจังหน้านะครับตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้าที่มาชุดเดียวกับ F150 นะครับพูดง่ายๆว่าเป็นกระจังหน้าของ Raptor นะครับ ทรงนี้นะครับกำลังยอดนิยมเลยนะครับผม F150 นะครับสังเกตง่ายๆครับจะมีไฟนะครับเป็นรูปตัว U นะครับผม Daytime Running Light นะครับผมแล้วก็ มีไฟตัดหมอกนะครับผมตัวนี้นะครับไฟเยอะนะครับผมไฟเยอะเหลือเกินนะครับผมแล้วก็มาดูนะครับสกู๊ปฝากระโปรงนะครับเป็นทรงแรดนะครับผมอันนี้เป็นทรงใหญ่นะครับ เข้ากับ Ford Ranger นะครับผมบางคนอาจจะชอบนะครับเป็นการแต่งแบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผม ครอบไฟนะครับอันนี้ไม่เหมือนเป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วนะครับครอบไฟนะครับตัวนี้นะครับจะทำเป็น สีดำด้านนะครับผมมีคำว่า Ranger ด้วยนะครับสีแดงตัดนะครับ คิ้วล้อนะครับตัวนี้นะครับจะมาชุดเดียวกันกับF150 นะครับผมจะเป็นชุดเดียวกันนะครับต่อไปล้อแม็กนะครับตัวนี้นะครับล้อแม็กลายหยดน้ำนะครับ ตัวนี้ล้อแม็กนะครับ จากขอบ16นะครับแล้วก็ หน้ายางนะครับจะอยู่ที่265นะครับแก้มยางนะครับอยู่ที่70นะครับเป็นยางออฟโรดนะครับผมของ Maxxis นะครับผมบางทีก็จะติด Maxxis ติด Hankook นะครับผมแล้วแต่ลูกค้าต้องการนะครับ ต่อมานะครับมาดูราวหลังคาตัวนี้จะติดเป็นสีดำด้านนะครับตัดกับสีเป็นรถสี เทาดำนะครับดูสวยเลยนะครับผม แล้วก็มีสติกเกอร์คำว่า Ranger นะครับ ตามแบบที่ลูกค้าต้องการนะครับเป็นลายสาดโคลนด้วยนะครับตัดนะสีเทาดำนะครับตัดกับสีบรอนซ์เงินนะครับดูเข้ากันนะครับ roll bar นะครับมาต่อไปนะครับ roll bar เป็น Autotech นะครับตัวนี้อาจจะแปลกหนึ่งเพราะส่วนใหญ่ลูกค้าอาจจะเห็นเป็น Outlander นะครับแต่ตัวนี้ เราติดตามที่ลูกค้าต้องการเลยครับ Autotech นะครับ มี roll bar แล้วนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับของ XLT หรือว่า Ford Ranger ทุกรุ่นนะครับคืออะไร ก็คือเจ้าตัวนี้ครับ กันชนท้ายเหล็กนะครับกันชนท้ายเหล็กนะครับตัวนี้นะครับเป็นของ Outlander นะครับผมแล้วก็จะมีรูเซ็นเซอร์นะครับของ XLT ที่เรารู้กันนะครับจะมีเซ็นเซอร์4ดวงนะครับเซ็นเซอร์4จุดนะครับ มาพร้อมกับนะครับเดี๋ยวมาดูที่เบ้ามือจับนะครับเบ้ามือจับกันรอยนะครับตัวนี้นะครับเป็นกันรอยนะครับรอยขีดข่วนนะครับแล้วก็จะมี เป็นดาบให้นะครับให้ตัดกันนะครับตัวนี้ XLT นะครับสติกเกอร์สัญลักษณ์ของ XLT อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูด้านในบ้างนะครับผมด้านในนะครับมีอะไรที่เราตกแต่งให้กับลูกค้านะครับผม ด้านในตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังเย็บด้วยด้ายแดงนะครับเพราะปกติ XLT ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าแต่เราติดเบาะหนังให้นะครับเป็นเบาะหนัง PVC นะครับผม มาด้วยพร้อมพรมกระดุมนะครับ เดี๋ยวต่อไปดูด้านหน้านะครับหน้าจอของ XLT นะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่889,000 บาทนะครับ XLT นะครับตัวนี้ครับดูหรูหรานะครับจะเป็นสีเงินตัดนะครับ ตัดกับโทนสีดำนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ หน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอ sync ใหม่นะครับเป็นหน้าจอ sync ตัวนี้นะครับจะมี เปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับที่เรารู้กันนะครับอัตโนมัติทุกอย่างนะครับปรับแสงอัตโนมัตินะครับคุ้มนะครับกับราคาที่เราได้จ่ายไปนะครับ ครับเป็นอย่างไรบ้างครับ Ford Ranger XLT ตัวนี้นะครับดูสวยงามไหมครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับอยากได้แต่งแบบไหนนะครับแต่งฟรีนะครับหรืออยากได้แคมเปญแบบไหนครับมาคุยกันนะครับที่ ผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่ช่องผมด้วยนะครับ จารึก Ford Autocar Thailand นะครับผมที่ช่องนี้ได้เลยนะครับรับรองนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับรถ Ford แต่งสวยๆนะครับมีทุกรุ่นนะครับมี Everest นะครับมี Ranger ด้วยนะครับผมเดี๋ยวครั้งหน้านะครับเรามาดูกันนะครับจะมีรถอะไรสวยๆนะครับให้ดูอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ